สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ได้พระเนื้อดินมานะครับสององค์นะ อันนี้นะครับคือพระรอดนะครับ พระรอดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระรอด พระรอดวัดชัยพระเกียรตินะครับ ผมของลำพูนนะครับ วิธีดูนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ดูเป็นภายใน3นาทีนะครับ ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ โพนะครับ จะมีความคมสูงนะครับ นี่นะครับ ดูพิมพ์ก่อนนะครับ โพคมสูงนะครับ มีความคมมีคราบดินนะครับ ผมความเก่านี่อยู่ประมาณ 2476นะครับ เอ้ย2496นะครับ2496ขออภัยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโพนี่เด้งเด้งดึงดึงนะครับเดี๋ยวดูขยายดูนะ นี่ดูโพนะครับ โพเป็นขีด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 นะครับ นี่นะครับ ดูสิครับคมปึ้งเลยคมปึ้งคมปึ้งคมปึ้งครับ เป็นพระเนื้อดินที่ราคายังไม่แพงมากนะครับนี่นะครับ ดูขอบบังคับพิมพ์นะครับ นี่นะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีรอยถอดนะครับ เกิดเกิดเกิด เวลาเขาถอดเขาจะจับ นี่ครับ กดเสร็จปั๊บ กด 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 แล้วก็งัดตึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีรอย แล้วก็จะมีรอยบังคับพิมพ์ทุกอันนะครับ นี่นะครับ ของเก๊ไม่มีนะครับ รุ่นนี้นะครับ พระราคายังไม่แพงนะครับ แต่ว่ายังเป็นหลักร้อยอยู่นะครับ100 200 300นะครับ เก็บแล้วก็ไว้ดูได้นะครับ ว่าพระยุคเก่าๆนะครับ ปี24นะครับนี่ครับ24ก็กว่านะครับนี่ครับนะครับ ความคมยังมีนะครับ แล้วก็คราบ ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆก็จะมีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใต้ฐานนะครับ มีเลข5นะครับ ผมจะมีทั้งแบบปั๊ม ปั๊มแล้วก็เขียนเอาก็มีนะครับ พระเกจิที่ร่วมปลุกเสกในยุคนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ผมพ่อกวยนะครับ ผมพ่อแพรนะครับ ผมคณาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่อยู่โซนนั้นนะครับเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เหมือนจะมีพ่อสดด้วยนะครับ ผมยุคนั้นนะครับพ่อทบนะครับ หลายๆหลายๆลองไปหลายๆท่านนะครับ ลองไป search ดูใน Google นะครับ อันนี้ก็เอามาเพื่อเป็นแนวทางการเก็บสะสมนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ผมได้มาก็ ยังไม่แพงนะครับ ผมได้มาองค์ละ100นะครับ ผมได้มาองค์ละ100นะครับ ถ้าแบ่งก็แบ่งได้นะครับเอาตอนนี้นะ ผมมีอยู่2องค์นะครับ นี่นะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกัน นี่นะครับองค์นี้จะสวยกว่านะครับ นี่นะครับ ความชัดนะครับ ความชัดของโพนะครับ เด้งเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะครบ3นาทีละ นี่นะครับ เนื้อนะครับ เผาสวยนะครับเลข5เหมือนกันนะ โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ